โอ้เลยเนาะถือจังหันเลยถือดอกบัว โอ้ยคนถูกหวยเยอะมาแล้วมาแล้วมาแล้ววะไอเราก็ว่าใครวะ หันก็ไม่เห็นมีใครเนาะข้างหลังก็เลยบอก นี่ไม่ได้เป็นดาราสักหน่อย <laughs> ทำไมทำไมตะโกนถึงขนาดนี้ดีใจอะไรขนาดนี้ โอ้จะเอาปลาไปให้มันจะเอาปลาไปให้รู้แล้วเอาปลาไปให้แล้วเรื่องอะไร อยากถามโชคนี่ใช่ไหมวางยังไม่ได้หรอกเลขเสร็จซื้อหมากซื้อพลูซื้อตะกร้าซื้ออะไรซื้อยา ยาสูบยาเส้นมาถวายปู่ พอถวายเสร็จก็ว่าจะกลับบ้าน ร้อนร้อน ก็ว่าจะกลับบ้านก็มานอนหลับตรงนี้เนาะ มานอนหลับตรงนี้สักงีบหนึ่ง แล้วเหงื่อแตกเหงื่อแตกก็ออกออกไปกลับบ้านดีกว่าไปหาอาบน้ำทำไมร้อนอย่างนี้ ไปลูบหน้าลูบตาในห้องน้ำเสร็จก็มานั่งกินหมากต่อ ก็เดินอ้อมตำหนักปู่นั่นแหละเดินอ้อมเสร็จแล้วก็ เข้าไปหาปู่ เหมือนก็ปู่เขาไม่ให้กลับ เข้าไปหาก็ยกมือไหว้ยกมือไหว้จุดธูปจุดเทียนจุดมือไหว้อีกบอกว่า ปู่ ไอ้มีแต่คนพูดว่าปู่เป็นเทวดา เทวดาเดินดิน วันนี้ปู่เหาะอากาศได้ปู่เหาะได้เดินได้ปู่ต้องไปกองฉลากสั่งปู่ <laughs> ปู่ต้องไปกองฉลาก เสร็จแล้วไหว้ปู่อยู่อย่างนั้นแหละปู่ต้องไปต้องดึงเลขที่ปู่ให้เมื่อคืนนี้เมื่อคืนวานเนี่ยให้อยู่ ที่ปู่เขียนให้ไม่งั้นเขาจะไม่เชื่อนะว่า ดีไม่ดีก็ว่าลูกหลานนี่งมงายหรือไม่ก็บ้าไปเลยพูดกับปู่อย่างนี้เหมือนกับคนบ้า <laughs> พูดอยู่คนเดียว
จ้ะ
พอดิประมาณสามสิบนาทีมั้งปู่อนุชิตก็บอกพี่ หวยออกแล้ววันนั้นไฟดับด้วยเนาะ ก็ไฟมาแล้วไฟมาแล้วอ้าวแล้วหวยออกยังบอกหวยออกแล้วออกอะไร โอ้ออกเลขพี่นั่นแหละลากบนเลยฮะ กระโดดกระโดดอยู่ในตำหนักปู่ จริงเหรออย่าโกหกพี่นะพี่ดีใจนะเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้โกหกพี่กุลโทรมาบอกว่าออกเจ็ดสามล่างบนเลย
อืม อืม
ข้างบนมันอะไรสามตัวมันอะไรเขาบอกแปดเจ็ดสามเอ้าลอตเตอรี่พี่ก็แปดเจ็ดสามนะวางเอ้าพี่ซื้อลอตเตอรี่ด้วยเหรอ ฝันเห็นปู่เหมือนเดิมนั่นแหละ
งวดนี้บอกคะงวดวันที่หนึ่งเมษา
เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ฝันเมื่อคืนสดๆร้อน
เมื่อเมื่อคืนวานฝันว่า ไม่รู้ก็ทำอะไรในนี่เลยนี่ก็ให้รำ ก็ให้รำเนาะ
ๆอืม
ให้รำเอ๊ะก็เลยบอกเขาว่าจะรำได้ยังไงเมื่อป้าปวดหัวเข่าว่างี้
จ้ะ
ปวดหัวเข่าก็เลย
จะได้รำถวายแล้วมั้ง
ก็เลยไม่อยากรำว่างี้ไม่อยากรำเขาบอก ถ้าไม่รำแล้วใครจะรำ
อืม
ว่างี้เอาทำไมต้องมีข้อบังคับด้วยเหรือการรำว่างี้
ค่ะ
เออชุดนี้ต้องบังคับเลยค่ะว่า
อ่า
เขาว่างี้เอ้ารำก็รำเขาก็เปิดเพลงให้รำแล้วก็ลั่นเลยนะแต่แต่หันหน้าไปนู่นหันไปนู่นน่ะ
หันหน้าไปทางทิศตะวันออกบ่คะ
หันไปนู่นหันหน้าไปนู่น
ทางโน้นทิศตะวันออกบ่
ไปหาสาย
ไม่ไม่ หันไปตรงที่ขุดมั้ง
ทิศตะวันออก นะ
อาจจะตรงที่ขุดที่เห็นไม้เท้าอ่ะขุดได้ไม้เท้าไม่
อ๋อ
ไหน
กี่วัน
ในงวดนี้บ่คะ
ปู ปูก็ขุดได้ไม้เท้าหันไปนู่นแหละ
โอ้
นี่ไง
เอาขุดได้ไม้เท้า
อืม
ฝันก็เลยไปขุดขุดก็เลยเจอ
อืม จ้ะ
นี่เมื่อแต่เมื่อคืนเนี่ยฝัน ไอ้คนไม่เคยกินเหล้า <laughs> และตำหนักปูก็ไม่มีเหล้าด้วยนะ
จ้ะ
ตรงนี้แหละคนเต็มเลย เขาบอกว่าให้ยายนั่นแหละให้ยายนั่นแหละ บอกว่าคนไม่จับขวดเหล้าเทียงเขา เถอะนะสาธุจับหน่อยเหอะก็ว่าจับหน่อยเหอะก็เลยจับเหล้าลินให้เขา
อืม อืม
พอลินให้เขาแต่ตัวเองเมา ตัวเองไม่ได้แต่เมา
<laughs> ไม่ได้กินแต่ตัวเองเมา
เลย เมาเลยนั่งลงเลยบอกว่า คนไม่กินแล้วทำไมเมา <laughs> ถามเขา ตื่นเลยพอจับขวดอยู่อย่างนี้เลย
อ๋อ
จับขวดอยู่อย่างนี้เลย นั่งนั่งลงโอ้ทำไมมันเวียนหัววะทำไมลิ้นให้เขาแล้วทำไมตัวเองเมาวะก็เลยนั่ง
อืม จ้ะ
นั่งก็เลยตื่น ตื่นจะไปตำหนักปู่ไหมนี่
แล้ว อืมคุณป้าตีเป็นเลขอะไรเนาะนี่
เอาก็เนาะสี่สิบมันจะมีเลขอะไรนะ
โอ้ใช่เนาะ
สี่ศูนย์
ทำไมต้องตี
อ๋อเหล้า เหล้าสี่สิบเนาะใช่
ทำไมต้องตี
<laughs> หนูก็ลืมว่ะ
មិនក៏
ฮะ
វាយលេខក៏តែខ្ញុំអុចពីសិល
โอ้ยอันนี้
อืม
อันนี้พี่ไม่รู้เพราะพี่ฝัน
อืม
ในฝันน่ะคือพี่จับ
ฝันเนี่ยจับขวดเหล้า จ้ะ
โหให้เอาขึ้นนะ
จ้ะ แล้วแล้วนกมาบอกคุณป้าหรือยังเนาะนกนกร้องเนี่ย
นกมันมาบอกตองงวดแต่มีคนมามาเจียวเจ้าเจียวเจ้าเขาก็เขาก็ไป
อืมบอกว่ายังไงคะคุณป้าต่องวดเนี่ย
ยังไม่ชัดเจนเลยเขามาอยู่เขามาแล้วเขามา ใหญ่ด้วยไม่ใช่มาเล็กๆเหมือนที่ก่อน
โอ้
ใหญ่นก
นกตัวใหญ่
นกตัวใหญ่มาตั้งแต่ตองวดนั่นแหละ
อืม เข้ามา
พอดีมีคนมาทักถามเยอะไงก็เลยมัน ไม่มีสติจะฟังนก
เนาะ
เขาก็ไปไปยังไม่มาอีกเลยเนี่ย
อืม ไปยังไม่มา
แต่แต่วันนั้นมามานี่ด้วยเลยเนาะ พี่มานี่เนาะ
นกบอก
เขาก็ตามมาวันนั้นเนาะเนียงเนาะ
อ๋อคุณป้ามาตำหนักของปู่นกก็ตามมา
บอกว่าอ่ะอืม เอาเนียงทำไมทำไมก็ตามพี่มาเมื่อกี้เขายังตะโกนอยู่นู่นเลยว่าแต่คนเยอะพี่หนีคนว่า
อืม
ก็ถามอะไรไม่รู้มันสับสนไปหมด
จ้ะ
ว่างี้ก็เลยหนีมานี่เขาก็ตามมาเขามาอยู่ต้นมะขามเหมือนเดิมนี่แหละ
อ่า
แต่เขาก็ เขาร้องแค่แป๊บเดียวเนาะ
เขาร้องยังไงคะคุณป้า
ยังไม่มีสติฟังเขาเลย
อืม
ยังยังยังพูดพูดไม่ได้เลยว่าเขาร้องแบบไหน
อืม
เพราะเราไอการที่สื่อสารกับนกต้องฟังเขาให้ชัดๆถึงจะกล้าพูดออกมา
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ยังไม่ชัดเจนเลย
เดี๋ยวมันจะ ไม่ชัดเจนก็ไม่กล้าพูดเดี๋ยวมันจะพลาดเนาะ
อ่า
<laughs> สื่อสารกัน <laughs> คุณป้า
คือไม่ใช่นะค่าขอร้องเราต้องตั้งใจ
สื่อสารกันนะ ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราแค่ผ่านเรามาพูดเนี่ยมันมันกลัวมันพลาดไง
อืม
กลัวมันพลาดนะ
แต่งวดนี้ก็ได้จับเหล้าเนาะขวดเหล้าแล้วก็รินก็ไม่ต้องตีเยอะ
รินให้เขาแต่ตัวเองเมานี่แหละมาเมานี่แหละไม่รู้แบบไหนเมานะ
จ้ะ แต่ไม่ต้องตีเยอะเนาะสี่ศูนย์ขวดเหล้าก็สี่ศูนย์เหล้าสี่สิบเนาะ <laughs> คุณป้าเนาะเบื้องต้นเนาะคุณป้า
แล้วก็บอกวันที่หนึ่งที่สองจะมีคนโอ้ยปวดหัวแล้วหนี้นี้แล้ว
นะโมตัสสะ
บอกเขาไม่ถูกคนมาเยอะก็บอกไม่ถูกเนาะ
จ้ะต้องมีต้องมีสมาธิเนาะค่ะเนาะจ้ะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเรากินข้าวก่อนคุณป้าเนาะ
แล้วได้ดูได้ดูไอ้นั่นมันก็สี่ศูนย์เหมือนกันนะ
อันไหนคะ
เลขที่ว่าคนตายแล้วก็เขาเขาคิดยังไงไม่รู้ก็สงสารแม่เขาเขามาบอกนะ
อืม
เขาก็ไม่ได้มาบอกนะว่าเขาฝันว่าโลงมันฝาโลงมันกระเด็นลอยมาหาแม่เขาพอดีแม่เขามองไปเห็นเป็นตัวเลขแกก็เลยตื่น
อืม อืมสี่ศูนย์เหมือนกันปะคะ
มันมันหกสี่ศูนย์อะ
หกสี่ศูนย์มันตรงกันกับเลขคุณป้า
ฝันกับเลขที่เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ก็ไม่ยังไม่พันธงเหมือนกันแหละเพราะว่า <laughs> ปู่ไม่ได้เขียนให้เหมือนชุดก่อนเนาะ
เออแต่งวด
แค่เมาอ่ะ
อืมแค่เมา
แค่ เขาบอกว่าทำไมทำไมเราลินให้เขาแล้วทำไมตัวเองเมาวางงี้ก็เลย
ก็นั่น
นั่งลง
หนูว่านั่นแหละรางวัลใหญ่ที่ให้แล้ว <laughs> ให้เมา <laughs> ให้สี่ศูนย์เนี่ยแหละ
ใส่ลอตเตอรี่ก็เรียกก็ไม่ไม่หันเลยเมื่อเช้านี้
เอาบ่
แล้วปู่บอกว่าถ้าได้สามตัว
อืม
ให้แดงแป๊ดเลย <laughs> โนเย่ไว้สดับก็ถ่ายทำ
เอาหนูไม่ได้ตามป้างวดหนึ่งเนาะ <laughs> คิดถึงค่ะ <laughs> มาก็ได้ข่าวว่าถูกอีกแล้ว
ถูกทั้งลอตเตอรี่ถูกเออธรรมดาก็ล่างบนแล้วเนาะเพราะมันออกตัวเดียวกัน
จ้ะ สามเออ
ลอตเตอรี่นะซื้อแปดเจ็ดสาม
บ่
แต่ใต้ดินเอาแต่สองตัวก็พลาดเหมือนห้าห้า
โอ้
โอ้ยเจ็บใจ
แต่ก็แต่ก็ถือว่าได้เนาะ
ได้แต่ลอตเตอรี่นะให้ลูกสาวเอาไปเบิกไปอยากกินอะไรก็เอาไปลูก
อืมลอตเตอรี่ใบหนึ่งบ่ค่ะ
ลอตเตอรี่น่ะสั่งให้เขาเอามาให้หกใบจะลองดูปูบอกขนาดนี้จะไม่เอามันก็เป็นไปไม่ได้ต้องเอาวางพอดีเขาบอกว่าหากับเพื่อนเพื่อนเขาก็ไม่ได้หรอกป้าได้ใบเดียวเขาก็นั่งข้างล่างเนาะก็นั่งข้างล่างก็ส่งให้เขาก็ยกมือไหว้บอกว่าให้คุณป้าเฮงเฮงปังปังเด้อให้คุณป้าถูกกับผมเด้อมันเลยไปแล้วนะมันยังย้อนกลับมาให้อ่ะเขาเลยบ้านไปแล้วนะ
อืม อืม งวดเมื่อกี้บ่
งวดที่ผ่านมาเนี่ยไอ้เจ็ดสาม
งวดแปดเจ็ดสามก็เลยได้ห้าใบบ่
ไม่ได้ได้ใบเดียว
โอ้ได้ใบเดียว
ไปหาที่ตลาดก็ไม่มีมันหมดแล้วเนาะเขาบอกหมดก็ไม่ได้ได้ใบเดียว
อืม ปู่มาบอกขนาดนี้ไม่เอาก็เป็นไปไม่ได้เนาะ
ก็ ไม่คิดว่าจะให้เยลองว่าลองดูแต่วันนั้นมันมีธุระด้วยเนาะปู่เนาะเลยปู่เขาพาไปตลาดด้วยอะไรด้วยไปอำเภอด้วยก็เลยมันมันไม่ได้เยอะ
อืม จ้ะ
ได้แค่นี้ก็เก่งแล้ว
ได้หนึ่งใบแล้วก็ได้อื่นๆอีกบ่
ได้ใต้ดินนะก็มัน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 ถูกล่างถูกบนมันเด้งเนาะ
จ้ะ
ไปบังคับร้านค้าให้ซื้อเขา
ใช่เจ็ด เจ็ดสามบนเจ็ดสามล่าง <laughs>
อยู่ในกราบปูยกมือไหว้อยู่ในนั้นแหละกินหมากด้วยตะกร้าหมากก็ไหว้ก่อนเลยนะ
ค่ะ
ที่ในฝันอยากว่าอยากชันหมากเนาะเขาบอกถ้าปูไม่ได้ถวายหมากกับภูปูนี่อย่าไปบอกใครแต่คือเราคือไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนทั้งหน้าตาอะไรไม่ได้เห็นอย่างนั้นคือเห็นแค่นี้ลงมาเนาะ
อืม เห็นปู่บ่คะ
คนนั่งข้างล่าง
เห็นปู่บ่
ฝันเห็นปู่ปู่เข้าไปถ้าถ้าปู่นิมนต์ไปนู่นหมาจะหอนทุกครั้ง
อืม ไปที่บ้านป้าบ่
ไปสี่คืนเลย
ไปสี่คืนติดติด
ติดเลยแล้วไปเสร็จแล้วก็พามานี่
โอ
มาที่ต้น้โพแล้วก็คนนั่งเยอะแยะทำไมปู่ไม่ให้วางงี้เขียนบอกว่าเห็นแค่นี้ลงมาพอโยนให้เสร็จก็รับเอาอย่างนี้เลยในฝันก็นอนอย่างนี้เนาะนอนอย่างนี้กำอยู่งี้แหละไอ้แต่แต่ที่ฝันว่ามานั่งตรงนี้ใช่ไหมนั่งเตะแต่ตัวในร่างเนี่ยนอนใช่ไหม
อืม จ้ะ โอ
แต่
้
ลึงไปหมดเลย
จ้ะ <laughs>
จับปุ๊บมองคนนู้นคนนี้เอ้าทำไมปู่ไม่ให้ทำไมให้คนเดียวว่า
ให้อะไรคะนี่
ให้กันเขียนให้ไง
อ๋อเขียนตัวเลขให้
เขียนตัวเลขให้แล้วปู่ก็บอกว่าปู่ให้ถ้าไม่ได้ถวายหมากกับถวายหมากถวายปูนถวายภูปูนี่อย่าไปบอกใคร
ห้ามบอกใคร
ห้ามบอกใคร
โอ
ถ้าถวายปูบอกได้ทีนี้ก็เลยปูบอกว่าให้รู้จักเอาให้รู้จักตัดพอมวดที่แล้วปูให้ศูนย์ห้าห้าไม่รู้จักเอาไงทีนี้ปูก็เลยสอน
้ อืม อืม สอน
ให้รู้จักเอาให้รู้จักตัดให้รู้
<laughs>
อู้ปูว่าปูทีนี้พอตื่นมาปุ๊บพอปูสอนเสร็จตื่นกำอยู่อย่างนี้เลย
อ่า
ทีนี้เปิดดูเอ้าทำไมไม่มีอะไรวาง
อ่าแล้วบอกอะไรล่ะป้า
โอ้ลุกนั่งเลยฝันโอ้ฝันตัวนี้วางฝันแดงแจ๊ดเลยเนาะ
จ้ะ
ปูจะเขียนในกระดาษนั้นมันจะจะมีเจ็ดมีศูนย์มีสามทีนี้ปูบอกว่าให้รู้จักเอา
อืม ให้รู้จักตัด
ให้รู้จักตัดทีนี้ก็ตัดไปสิสามศูนย์ศูนย์สามเจ็ดสามสามเจ็ด
อืม ก็เลยได้สามเจ็ดโอ้เนาะได้หนึ่งใบแล้วก็ได้อีก
นะ ได้ใต้ดินก็เออล่างบนเนาะก็ร้อยหนึ่งเลยข้างบน้ห้าสิบข้างล่างห้าสิบ
จ้ะโอ ถูกคนเดียวบ่ในบ้านคุณป้า ไม่มีคนถูกบ่
ถูกไอ้คนที่เขาเขาเชื่อคนที่ไปตั้งศาลเนาะปูเนาะ
อืม
ตั้งศาลในหัวหมูก็ออกเจ็ดสาม
อืมที่
ปูไปตั้ง
อืม
ปู่ไปตั้งให้
ศาลให้เขา
อืม
ก็เจ็ดสามเหมือนกันเขาก็เออลองดูเขาก็ซื้อก็บอกเขาว่าเจ็ดสามน่ะซื้อไปเลยพอถวาย
จ้ะ
อืม
หมากถวายภูแล้วก็เลยเล่าให้เขาฟัง
ไป
อืม
หันศาลให้พ่อปู่
เขาก็ได้คนละยี่สิบสามสิบ
จ้ะแต่คุณป้าได้เยอะหน่อยเนาะ
แค่แต่ตรงนั้น
หันศาลให้ปู่ประสาทก็
ก็ได้เยอะกว่าเขาเลย ดังหน่อย
พลาดอยู่อยู่แต้มเดียว
ไปวัดอู้ตรึม
อ๋อ
แปดแปดสาม
ค่ะ
แต่เลขมันออกแปดเจ็ดสามเนาะไปหันศาลเนี่ยพา
จ้ะ โอ
แม่เขาไปด้วยนี่แหละ
้
ไปไป
จ้ะ
อืม
ไปไปหันศาลเนาะปูเนาะวันนั้นไปหันศาลด้วยตั้งใจจะไปหาหมากหาภูนี่แหละ
อ่าให้ปู่ประสาทเขา เขา อืม
ปูเขาก็ไม่บอกนะว่าไปหันศาลนะ
อืมไม่บอก
บ่
ถ้าบอกอาจจะไม่ไปด้วยหรอกวันนั้นพอดีไม่บอกไม่มีใครบอก
เออ ศาลเนี่ยตั้งนานแล้วแต่ไปหันให้มันถูก
ไปหันไปหันให้
อืมให้มันถูก
ให้มันถูกทางบ่
ถูก
ทิศถูกทาง
ให้ทำถูกทางทีนี้
อ๋อ
อืม
เกิดขึ้นรถไปเขาไม่บอกจนจะถึงแล้วนะ
อืม
จนจะถึงสีขอแล้วก็บอกว่าพี่ต้องไปหันศาลให้ปูประสาทนะตาประสาทนะว่าเอาแล้วทำไมไม่บอกพี่ <laughs> พอไปถึงก็ไม่ได้พูดอะไรแต่แกมายกมือไหว้เนาะแกบอกว่าบองแกก็พูดงี้เนาะบองจุยขมาเด้อแกจะว่างี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ อ๋อ
เพราะว่าแกไม่มีคนช่วยเนาะ
จ้ะผู้ประสาทใช่ไหมคะ
ทีนี้ก็เลยไปทำอะไรอะไรช่วยแกเนาะพอทำเสร็จศาลพระภูมิเจ้าที่ก็เป็ดเป็ดสามศาลตายายก็สองเป็ดสาม
อืม จ้ะ อืม
จะเอาทางนี้ไม่ไม่เอาหนักนะไม่เอาเกินปู่นะก็เอาเท่ากันที่ปู่บอกเลย
จ้ะ จ้ะ
เป็ดสามก็พอดีเขามาบอกว่าเมื่อคืนฝันเห็นยายไปบอกเลขคนในบ้านนะ
อืมอืม
ตื่นแต่เช้าเขามาถามยายซื้อเลขอะไรก็เขียนให้เขาว่าซื้อไปเลย
อืม
แปดสามเจ็ดสาม
ก็เลยก็เลยถูกโอ้แม่นมาก
แค่นี้แหละ แต่เขาก็บางคนเขาก็ซื้อแต่แปดสาม
จ้ะ
เขาไม่เอาเจ็ดสามเขาประหยัดไง
ไม่ได้ตาม ไม่ได้ตามคุณป้าแล้วก็ปู่มางวดหนึ่งคิดถึงค่ะ <laughs> วันนี้มาตามแล้วคุณป้าฝันดีหรือยังเนาะค่ะมีคุณป้าคุณป้าให้งวดวันที่หนึ่งใช่ไหมคะนี่
งวดวันที่หนึ่ง
อันนี้งวดก่อนเนาะ
อันนี้หมดก่อนหมดวันที่สิบหก
งวดก่อนเจ็ดศูนย์สาม
หมดก่อนที่ ที่ปู่เขียนให้อ่ะเขียนให้อย่างนี้
ตัวแดงๆเลย
แต่ปู่บอกให้รู้จักเอาให้รู้จักเอาก็ตัดเล่มเอาใช่ไหม
จ้ะ
ก็เลยไอ้สามศูนย์ เสียดายเหมือนกันอาจจะตามหมด
อ๋อ <laughs> เสียดายสามศูนย์กันก็เลยได้เนาะคุณป้า
สามศูนย์เจ็ดศูนย์นะ
เจ็ดศูนย์สามตัวแดงๆที่คุณป้าพูดนะคะแล้วก็งวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษาก็คือสามห้ากับสี่ศูนย์เดี๋ยวต้องรอโค้งสุดท้ายอีกเนาะค่ะเนาะคุณป้าเนาะ
เพราะอันนี้มันฝันแบบว่าฝันไม่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะแต่ฝันว่าลินเหล้าเหล้าให้เขากินก็คิดว่าสี่สิบนี่แหละเนาะ
อืม จ้ะ
เพราะเหล้าขาวมันจะมีอะไร
จ้ะ
เลยคิดอย่างนั้นแหละก็เลย
จ้ะมันก็สี่สิบไปแล้วอะเนาะสี่ศูนย์อยู่แล้วนะคะ สามห้านะคะคุณป้า
สามห้าอยู่ในตรง ต้นขนุนดวงแก้วมณี
อืม
นพรัตน์เขา
งวดก่อนงวดก่อนถูกไหมคะนี่งวดก่อนที่ต้นขนุน
เจ็ดสาม
โอ้เจ็ดสามอีก
ทาแป้งไปขึ้นเจ็ดสามเต็มเต็มเลย
งวด อ๋องวดนี้เห็นเป็นสามห้าเนาะ ต้นขนุนนะคะ